สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับผมเราก็มีประเด็นสำคัญเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อเมื่อวานนี้นะครับผมที่ทำให้ตลาดพันธบัตรค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวนะครับผมแน่นอนครับไม่ใช่แค่พันธบัตรครับผมฝั่ง Forex เองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้นะฮะถ้าใครได้ดูกราฟช่วงนี้ช่วงเมื่อวานที่มีการประกาศข่าวนะครับก็สุดสุดสุดในรุ่นอยู่นะฮะผมโอเคเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นและหลังจากนี้จะเทรดยังไงนะครับรายการสรุปข่าวเราจะไม่ได้แค่เล่าให้ฟังนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่จะพยายามมองไปข้างหน้าด้วยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อหลังจากนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันจากการสรุปภาพตลาดเมื่อวานนี้ก่อนครับ ภาพตลาดเมื่อวานนี้นะครับถ้าเราดูจากทางชาร์ตสรุปตลาดที่ผมทำไว้ทางด้านขวานี้นะครับผมจะเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยส่วนใหญ่ปรับตัวลงกันหมดเลยทุกสินทรัพย์นะครับผมทองนะครับก็มีปรับตัวลงนิดหน่อยนะครับผมตอนช่วงที่มันปิดนะ silver นะครับก็มีการปรับตัวลงนะครับตลาดหุ้นนี่ยิ่งหนักเลยโดยเฉพาะ NASDAQ นะครับหุ้น tech ลงอีกแล้วนะครับ Bitcoin ก็ลงนะครับผมสกุลเงินยูโรยูดอลลาร์ก็ลงนะครับผมสกุลเงินที่ยังคงปรับตัวขึ้นอยู่โดดเด่นนะฮะก็จะเป็นดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเราเห็นภาพนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสามารถตีความได้เลยว่าคือเมื่อวานนี้ครับคู่เงินที่ outperform ที่สุดคือดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือพันธบัตรครับผม พันธบัตรมีแรงขายมหาศาลกันเลยทีเดียวครับผมเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีการแถลงเงินเฟ้อมากกว่าคาดออกมานะครับทำให้มีการปรับมุมมองดอกเบี้ยเนี่ย2ปีนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยนโยบายนะฮะ 1.58% แล้วนะครับผมแปลเป็นว่าก็คือเขา price in ไปแล้วนะ price in นะครับไม่ได้แปลว่าจะขึ้นจริงๆนะครับแค่บอกว่าตลาดบอกมองว่าจะขึ้น6ครั้งแล้วเฉยๆนะครับผมซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพหนึ่งให้ดูบอกเลยว่าหลอน <laughs> ไปหาข่าวที่อื่นไม่เจอหรอกแต่ผมเอามาให้เอาดูนี่แหละนะครับผมสำหรับลูกค้าภาพ ATFX นะครับเอาล่ะเรามาดูกันที่ภาพเงินเฟ้อกันก่อน เงินเฟ้อนะครับผมประกาศเมื่อวานนี้นะครับเป็นอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ40ปีนะครับผมตั้งแต่ช่วง198กว่าๆนะครับผมนักลงทุนหลายๆท่านอาจจะคุ้นๆเอ๊ะเดือนก่อนก็มีพูดว่าสูงสุดในรอบ40ปีเหมือนกันใช่ครับเพราะมันพุ่งขึ้นสูงต่อเนื่องครับผมปิดจบอยู่ที่ 7.5% ครับผมก็ยังคงสูงสุดทำนิวไฮมากกว่าเดือนที่แล้วไปอีกนะครับผมทีนี้เงินเฟ้อรอบนี้มันแพงที่อะไรบ้างมาดูกัน รอบนี้นะครับเงินเฟ้อที่แพงจริงๆเนี่ยอันนี้เราภาพแรกนะครับเป็นภาพเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับผมสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยคือน้ำมันนะครับผมอย่างที่ผมได้เล่าให้นักลงทุนฟังไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมว่ารอบนี้ผมมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะขึ้นชัวร์ๆนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเราไปดูชาร์ตราคาน้ำมันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดือนมกราคมเนี่ยเทียบกับเดือนธันวาคมนะครับชาร์ตน้ำมันเราวิ่งเป็นขาขึ้นมาตลอดนะฮะดังนั้นรอบนี้ก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่เราจะเห็นน้ำมันเนี่ยเป็นตัวที่มีส่วนหลักในการทำให้เงินเฟ้อขึ้นรอบนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนอกจากเรื่องของน้ำมันนะครับ รอบนี้นะครับเป็นรอบที่ผมเริ่มเห็นว่าค่าเช่าเนี่ย shelter นะครับผมเริ่มกลับมาขึ้นนะครับ shelter เริ่มกลับมาขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของพวกค่ารักษาพยาบาลนะครับค่าแรงนะครับขึ้นนะครับผมและรถมือสองกลับมาขึ้นอีกแล้วนะฮะอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าตลาดกำลังเศรษฐกิจเองในภาคข้างนอกเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าตลาดจะฟื้นจริงหรือเปล่านะครับยังไม่กล้าลงทุนซื้อรถมือหนึ่งงั้นซื้อมือสองก่อนละกันนะครับเทียบกับเดือนที่แล้วนะอันนี้นะครับก็เริ่มปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้มาดูกันว่าแล้วถ้าเทียบกับช่วงมกราคมปีที่แล้วล่ะอะไรขึ้นมาโดดเด่นบ้าง ก็ชัดๆครับน้ำมันเหมือนเดิมครับผมรถมือสองเหมือนเดิมครับผมค่าไฟนะฮะต่างๆเหล่านี้กำลังบอกอะไรเราครับสิ่งทั้งหมดที่เราเห็นในเงินเฟ้อรอบนี้นะครับผมมันแอบส่งสัญญาณครับนักลงทุนครับว่า ของที่ราคาขึ้นรอบนี้เราเห็นกันอยู่แล้วว่าน้ำมันมันขึ้นอาหารมันขึ้น Fixed cost หรือต้นทุนคงที่นะครับผมพวกค่าเช่านะครับค่าแรงนะครับมีการปรับตัวขึ้น เป็นการสะท้อนภาพที่ผมเล่ามาตลอดว่าเงินเฟ้อก๊อกที่2นะครับผมหรือ second round effect มาแล้วนะครับผมในสหรัฐอเมริกานะครับค่าเช่าขึ้นนะครับค่าแรงขึ้นนะครับผมโรงงานต่างๆถ้าไม่สามารถที่จะรับมือ fixed cost ตรงนี้ได้เนี่ยก็ต้องปิดกิจการไปนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงได้ ซึ่ง อันนี้มัน leading มันอีกนานมากๆกว่าเราจะเห็นผลนะครับ ยังไงก็ตามแต่ไอ้พวกนี้เงินเฟ้อเนี่ยเราจะเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ PPI สหรัฐเริ่มมีการปรับตัวลงหลังจากนี้นะครับโอเคอันนี้คือฟากแรกนะครับฟากรายละเอียดเงินเฟ้อนะครับถ้าใครสนใจสามารถขอ paper กับทางทีมงาน AT ได้นะผมทำภาพนี้ไว้ให้ลองไปขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทีนี้ประเด็นที่2ครับหลังจากที่ประกาศเงินเฟ้อมากกว่าคาดและเริ่มเห็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวอย่างที่ผมบอกไป นะครับตลาดพันธบัตรครับผม นอกจากเรื่องของ ผลตอบแทนพันธบัตร2ปีนะครับผมให้ดูภาพนี้แล้วกันนะเส้นสีฟ้าคือ2ปีนะครับเส้นสีส้มคือ10ปีนะครับเราจะเห็นว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยขึ้นมาชันมากๆนะฮะนักลงทุนมั่นใจนะครับว่าสถานการณ์การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแน่ๆแล้วนะครับผมเขาเลยเลือกที่จะขายพันธบัตรออกไปก่อนไปรอตัวพันธบัตรชุดใหม่ที่ได้ดอกเบี้ยมากกว่านี้แทนดีกว่านะครับซึ่งกำลังจะบอกอะไรแล้วครับพันธบัตรที่ขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้นะครับสกุลเงินของเจ้าของประเทศนั้นๆปรับตัวแข็งค่ากว่าประเทศอื่นได้นะครับผมทั้งนี้คุณต้องไปเปรียบเทียบกับ bond yield ประเทศอื่นๆด้วยนะว่า bond yield ที่อื่นมันขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เส้นสีดำนี่แหละครับคือไฮไลท์ของวันนี้ครับผมเส้นสีดำเป็นส่วนต่างพันธบัตร2ปีของสหรัฐ2ปีกับ10ปีนะครับเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นที่ถ้าลงมาต่ำกว่า0นะครับจะอยู่ในสถานการณ์ที่ในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า inverted yield curve ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อวานซึ่งเป็นสัญญาณของการที่จะเกิดวิกฤตตลาดหุ้น นะครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้เจ้าเส้นสีดำเนี่ยมันวิ่งขาลงชัดเจนเลยนะครับผมค่อนข้างจำกัดหุ้น ดังนั้นถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่มีสถานะในหุ้น หรือ Trade Index เป็นหลักนะครับผมค่อนข้างเห็นภาพนี้และค่อนข้างกังวลใจนะว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้หุ้นเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมสังเกตได้นะครับจากตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ทุก index นะครับผมที่ผมสรุปไว้นะครับ ลงกันหมดนะครับผมโดยเฉพาะ NASDAQ นะครับ NASDAQ เนี่ยทำแท่งใหญ่ engulfing มาเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณค่อนข้างอันตรายนะฮะสำหรับท่านไหนที่ติดตาม AT อยู่และมีสถานะบน Index นะครับผมโดยเฉพาะฝั่ง long นะครับถ้าคุณเชื่อว่ามันจะยังเป็นขาขึ้นอยู่ ให้ลองพิจารณาใหม่นะครับผมเพราะว่าภาพนี้เนี่ย ด้วยพันธบัตรแบบนี้การขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ สัญญาณเงินเฟ้อแบบนี้ เราอาจจะได้เห็นธีมใหม่รอบหน้านะครับ เป็นธีม recession นะครับ หรือธีมวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ดังนั้นถ้ามีสถานะในหุ้นนะครับผมช่วงนี้เทรดได้ขา long นะครับผมเล่นเด้งเล่นอะไรได้เล่นระยะสั้นได้ แต่ 3-6 เดือนหลังจากนี้เราอาจจะเจอธีมที่กดดันตลาดหุ้นให้เป็นขาลงได้ ไม่แนะนำให้สวนเทรนขา long นะครับ ถ้าสวนขา long อยู่ stop loss ด้วย เพราะถ้าไม่ stop loss อาจจะโดนลากลึกสุดใจได้นะครับผมลองไปดูได้นะว่าตอนตลาดวิกฤตเอาจริงๆนะมันหนักขนาดไหนนะครับ ทีนี้มาดูภาพนี้กันครับ ภาพนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ตลาดมีมุมมองต่อการประชุมเฟดรอบเดือนมีนาคมนี้อย่างไรนะครับ ลองสังเกตภาพนี้นะครับ เมื่อวานนะฮะเมื่อวันที่ 9 กุมภานะครับผมเขายังเชื่อว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนมีนาคมนะครับ1ครั้ง แต่หลังจากประกาศเงินเฟ้อเมื่อวานนะครับผมกลายเป็นว่าตอนนี้ตลาดเชื่อว่ามีนาคมนะครับผมการประชุมเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 2 ครั้งนะครับเป็น 0.5 ถึง 0.75% ทั้งนี้เป็นสิ่งที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเฟดจะขึ้น แต่นี่คือสิ่งที่ตลาดคาดการณ์ไว้จากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่ประกาศออกมานะครับผม ทีนี้มาดูเดือน June กัน เดือน June ครับผมก็ไป 125ถึง150 แล้วนะครับกำลังมินเมย์อยู่นะว่าจะขึ้น 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งนะครับผมถ้า base ตามชาร์ตนี้นะ ก็เดี๋ยวถ้าใกล้ถึงเวลาผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งถ้านี้มันขึ้นทะลุแซงไอ้100ถึง125ไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะที่จริงๆมันก็ 2 ครั้งแล้วนะ เพราะเมื่อกี้มัน 75 เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ 50ถึง75 นะครับ เดือน June นะครับ อันนี้คือเขามั่นใจว่า 2 ครั้งนะครับ อาจจะ 3 ครั้งด้วยนะครับผมก็ขนลุกไปนิดนึงนะฮะสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยนะครับระมัดระวังด้วยนะธีมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ friendly กับตลาดหุ้นเท่าไหร่ ส่วนกับตลาดค่าเงินสกุลเงินทองคำนะครับ ทองคำนะครับ จากประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยเร็วขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ประเด็นที่สนับสนุนให้ซื้อทองระยะยาวเท่าไหร่ ใช่ครับเงินเฟ้อมันมาครับผมทุกท่านก็เห็นว่าเงินเฟ้อมันมาของแพงขึ้นแต่นโยบายที่จะขึ้นดอกเบี้ยแบบโหดร้ายแบบนี้นะครับผมขออนุญาตใช้คำว่า hawkish อย่างมากขออภัยนะขอแก้คำนะครับผม hawkish อย่างมากเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อลดลงเร็วและไม่เป็นผลดีกับทองคำนะครับผมดังนั้นตอนนี้ครับผมทองคำไม่น่าสนเทรนขา buy นะครับหุ้นไม่น่าสนเทรนขา buy นะครับผมดังนั้นก็เหลือแต่เทรดสั้นๆแล้วล่ะทุกคนตอนนี้เทรดสั้นเทรดได้นะครับผมพยายามดูผังสกุลเงินอะไรต่างๆไว้ก่อนละกันนะครับผมกับน้ำมันผมก็ยังมองภาพเดิมอยู่นะครับผม ทีนี้นั่นคือเรื่องราวภาพ macro ล่าสุดนะครับผมหลังจากที่เราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อไปนะครับ มาดูกันที่ฝั่งออสเตรเลียครับผมออสเตรเลียครับผมนายธนาคารคุณฟิลิปนะครับผมคุณลอนะครับผมได้ออกมาให้แถลงการนะครับว่ายังไม่เขาจะบอกว่ายังไม่เห็นก็ไม่ใช่เขารอเห็นสัญญาณเงินเฟ้อที่มันจะยืดเยื้อกว่านี้ก่อนละกันที่มันชัดเจนกว่านี้ดังนั้น RBA เนี่ยเราจะยังไม่ได้เห็นนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยที่รวดเร็วและดุดันเหมือนทางฝั่งสหรัฐนะครับผมสหรัฐเนี่ยเขาต้องพยายามทำให้ค่าเงินเขาแข็งเขาเร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคนอื่นไม่แปลกนะครับผมออสเตรเลียเนี่ยเขาส่งออกเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะให้มันขึ้นเร็วมากนักหรอกเพราะว่าไม่งั้นจะมีปัญหากับเศรษฐกิจได้นะครับ ฝั่ง RBA ประมาณนี้นะครับและเมื่อวานนี้นะครับมีแถลงของคุณแอนดรูว์ไบลี่นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินไม่ได้มีนัยสำคัญกับสกุลเงินปอนด์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปนะฮะ สุดท้ายนะครับเรื่องที่4ของเรื่องเมื่อวานวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ้อมรบในยูเครนครับผม ก่อนหน้านี้นะครับผมได้อ่านและเล่าไปว่ารัสเซียเนี่ยเริ่มมีการท่าทีผ่อนคลายประเด็นยูเครนแล้วหลังมีการเจรจากันนะครับและมาครงนะครับบอกว่ามีแนวโน้มที่จะสามารถดึงให้สถานการณ์มันอ่อนลงกว่านี้นะครับผมตึงตัวผ่อนคลายลงกว่านี้ได้นะครับ จัดไปครับพี่รัสเซียเราครับเราจัดการซ้อมรบกันที่เบลารุสเลยนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยเบลารุสอยู่ตรงไหน เบลารุสอยู่นี่ครับ ยูเครนอยู่ด้านล่างนี่เลยครับเขามาซ้อมรบกันตรงไหนครับเขามาซ้อมรบกันที่เบลารุสเหนือหัวยูเครนพอดีนะฮะก็เหมือนจะจี้จุดกันไปนิดนึงนะครับผม ยูเครนนะครับก็เลยประกาศว่าจะมีการซ้อมรบตามแผน 10-20 กุมภาเหมือนกันนะครับผม ก็ตึงกว่าเดิมนะกลับมาตึงกว่าเดิมนะครับอาจจะเป็นประเด็นนะครับที่ทำให้ตลาดมีการตอบสนองแบบเมื่อวานนี้นะครับผมขออนุญาตนะ ช่วงที่ข่าวออกเมื่อวานนะครับผม ช่วงแรกเนี่ยก็มีการปรับตัวลงไปประมาณ10เหรียญนะครับประมาณ 1,000 จุดได้นะครับผมแกว่งลงราวๆ 2,000 จุดเลยแหละประมาณ 1,500 จุดนะครับผม คิดว่าประเด็นเรื่องเบลารุสยูเครนเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดมันดันขึ้นมาเพราะเมื่อมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแต่สุดท้ายครับเงินเฟ้อหรือ recession ที่ผมเล่ามาตอนแรกมีนัยยะกว่ามากนะครับต่อเงินลงทุนมันค่อนข้างชัดเจนก็เลยปรับตัวลงต่อตามเทรนด์นะครับผมภาพนี้เป็นจริงกับตลาดหุ้น ตลาดหุ้นเนี่ยมันลงเลยมันทิ้งลงมาเลยนะครับผมกับสกุลเงินยูโรนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับตารางปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้มีอะไรต้องติดตามบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ครับข่าวที่จะต้องติดตามนะครับจะเป็น GDP ฝั่งปอนด์นะครับผมอันนี้มีผลต่อสกุลเงิน GBP USD นะครับใครที่กำลังจะเทรดนะครับผมระมัดระวังประเด็นนี้เอาไว้นะครับผมและ4ทุ่มคืนนี้ครับจะมีเรื่องเกี่ยวกับ consumer sentiment นะคะจะมองว่าเดือนหน้าเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐจะไปในทิศทางไหน มีงานทำจริงหรือเปล่าเขากล้าจับจ่ายใช้สอยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมและเรื่องของการคาดการณ์ inflation ในเดือนหน้านะครับผมก็ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่เราใช้ในเดือนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX วันนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรกันนะครับสวัสดีครับ